วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมายิ้มนอกสถานที่กันที่นี่ครับ Rancho Chanville Resort and Country Club นะครับเขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับกับบรรยากาศของการเปิดตัวตัวแทนสุนัขสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดนะครับซึ่งจะเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปเข้าร่วมการแข่งขันสุนัขอารักขาสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดระดับโลกหรือว่า WUSV 2016 นะครับที่จะจัดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ที่ประเทศเยอรมนีนะครับวันนี้เราได้รับอนุญาตนะครับให้เข้ามาถ่ายทำบรรยากาศของการฝึกซ้อมและการแสดงโชว์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมของน้องหมาจากประเทศไทยในครั้งนี้ และพิเศษด้วยนะครับเพราะว่าการเตรียมความพร้อมครั้งนี้ได้รับเกียรตินะครับจากครูผู้ฝึกสอนเดินทางมาจากประเทศเยอรมนี เพื่อที่จะมา train ให้กับน้องหมาจากประเทศไทยแบบตัวต่อตัวกันเลยครับ ในประเทศไทยเรามีสมาคมผู้เลี้ยงสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดแห่งประเทศไทย ซึ่งจัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2514 แสดงให้เห็นว่าคนไทยเรานิยมเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์นี้มายาวนานกว่า 45 ปีแล้ว ซึ่งพอขึ้นชื่อว่าเป็นสุนัขอารักขา หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเจ้าน้องหมาสายพันธุ์นี้ดุร้ายเกรี้ยวกราด แต่ในความเป็นจริงแล้วสุนัขสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดยังมีมุมน่ารักน่ารักอีกมากมาย โดยเฉพาะความเฉลียวฉลาดและเป็นมิตรที่ผู้เลี้ยงทุกคนกล้าการันตี อย่างท่านธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานกรรมการและประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่ปัจจุบันเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดอยู่ทั้งหมด 16 ตัว ก็เปิดใจว่าสุนัขสายพันธุ์นี้มีความเฉลียวฉลาดสูงมาก ซึ่งนอกจากจะเลี้ยงไว้ใช้งานได้แล้ว ยังเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเจ้าของอย่างเป็นที่สุดอีกด้วยครับ
ความจริงเนี่ยสุนัขเนี่ย
ค่ะ
เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ซื่อสัตย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ในบ้านก็ได้นะแล้วก็เชื่อฟัง
ได้ อืมก็เลย
แล้วมีความฉลาด
ค่ะ
และเป็นอารักขาก็ได้ ใช้งานก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้
เพื่อความปลอดภัยของเรา
และเจ้าสุนัขสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยในครั้งนี้ ก็คือเจ้าเฮนรี่ที่กำลัง train อยู่กับครูฝึกจากประเทศเยอรมนีอยู่นี่แหละครับ เห็นจากลีลาและความเฉลียวฉลาดแล้ว ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าเฮนรี่ถึงได้เป็นตัวแทนสุนัขจากประเทศไทย ไปเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกของสุนัขในครั้งนี้
เยอรมันเชพเพิร์ดอ่ะเขาว่าเป็นราชาของสุนัขนะ เพราะมันสง่างามท่วงท่าแล้วก็ลักษณะหน้าตาลักษณะ นิสัย เป็นมิตรกับเด็ก แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งค้นหาระเบิดตั้งแต่ในสมัยสงครามโลก ก็มีค้นหาระเบิด มีคาบข่าวสารอะไรก็ใช้สุนัขแทน ครับ
หลายคนจะติดภาพว่าเอ๊ะเป็นสุนัขอารักขาเป็นสุนัขปฏิบัติจะต้องดุร้ายหรือเปล่าไม่เขามีมุมฉลาดเฉลียวมุมน่ารักของเขาด้วย
ไม่ครับใช่ครับใช่ครับครับ ทุกสุนัขเราก็สามารถมันอยู่ที่การฝึก ถ้าเราฝึกเขาดีมันก็ทุกสายพันธุ์เหมือนกันครับ ไม่เฉพาะเจาะจง
สำหรับการแข่งขันสุนัขสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดจะเปิดให้เพียงประเทศสมาชิกที่มีการจัดตั้งสมาคมผู้เลี้ยงสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดที่เป็นสมาชิกของสหพันธ์สมาคมสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดแห่งโลกหรือ WUSV ที่ปัจจุบันมีอยู่ทั้งหมด 22 ประเทศเท่านั้นที่สามารถส่งสุนัขเข้าร่วมประกวดได้ และรายการยิ้มทั่วไทยของเราก็จะเกาะติดพัฒนาการรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในด้านอื่นๆของเจ้าเฮนรี่อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจเจ้าเฮนรี่และคุณบอลนะครับในการที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมประกวดสุนัขอารักขาสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดระดับโลกซึ่งเขาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-9 ตุลาคมนี้ที่ประเทศเยอรมนีครับวราพรอัมพารัตน์และจตุพรอัฏฐโยโคถ่ายภาพธนภูมิเท้านอก True4U รายงานจากอำเภอปากช่องเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับ